ครับผมสวัสดีครับผมมื้อนี้ผมมาอยู่กับสวนอินทผลัมนะครับ ทุกคนมื้อนี้อยู่ที่บ้านย่างโลนนะครับ อยู่ที่บ้านย่างโลนนะครับอำเภอภูพานนะครับ ผมจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่กับไร่หยังครับ ผมนี่
ไร่กัญญาพัฒน์ครับ
ร้านไร่กัญญาพัฒน์นะครับ ผม
อินทผลัมภูพานครับ
อินทผลัมภูพานนะครับผมแต่ของเพิ่นบ่ได้อยู่ข้างทางนะครับ
แม่นครับ
เพิ่นอยู่ด้านในนะครับ เบิ่งอินทผลัมนะครับ ผม สวยๆนะครับบ่พอบ่แพ้ของภาคอื่นนะครับ นี่นะครับเบิ่งครับทุกคนงามบ่ครับดกนะครับ ผมปลอดสารนะครับบ่ได้ฉีดนะครับ เพราะว่า
ว่าได้ฉีดครับ
เพิ่นจะห่อจังสีนะครับ ทุกคนนี่เพิ่นจะห่อจังสีแล้วก็จะมาแพ็คขายกันนะครับ นี่นะครับ ผมเฮ็ดเป็นระบบเลยนะครับนี่ธุรกิจครอบครัวครับ ธุรกิจครอบครัวนะครับผม นี่ครับก่อนจะขายนะครับ ก็จะได้มีการตัดแต่งจังสีนะครับนี่ครับ นี่ตัดออกนะครับเอาตะหมากใส่ให้เด้บ่ขายพร้อมกลางนะครับ นี่นะครับนะ มีตะหมากใส่แม่ขอชมนะครับ นี่บ่อันอยู่ในมือนะครับนี่ครับนี่โอ้นะครับ ตัดกันออกจังสีเลยนะครับนี่ ตัดกันออกจังสีให้งามๆเลยนะครับ แล้วก็แพ็คกล่องนะครับทุกคน แพ็คกล่องสั่งกิโลนะครับแต่สั่งก็มาตรฐานนะครับเป๊ะๆนะครับ เกินนะครับนี่ เกินครึ่งโลนะครับ
เกินอยู่แล้วครับเกินอยู่แล้ว
เกินนะครับนี่เกินนะครับนี่แพ็คนะครับ ผมเพิ่นมีแบรนด์ของเพิ่นนำนะครับ นี่นะครับ ผม อินทผลัมนะครับ ผมทุกคนนะครับ อินทผลัมนะครับ ผมนี่นะครับ ผม พี่ขายกิโลเท่าไหร่ครับนี่
กิโล200ครับ
กิโล200 บาทนะครับผม
แม่นขายปลีกกิโล200ครับขายส่งกะมาติดต่อครับมาคุยกันได้ครับ
ครับผมขอเบอร์โทรหน่อยพี่
0807398951ครับ
อ๋อครับผมถ้าเป็นกล้องยังสีได้ครับพี่
ถ้าเป็นกองขึ้นนี่กับกองละ100ครับ
นี่ครับกล้องละ100 นะครับผม
กองละ100 บาทครับ
สั่งได้นะครับเฟซบุ๊กพี่ซื้อยังครับ
สร้างได้ครับ เฟซบุ๊กในเพจไร่กัญญพัฒน์เลยครับไร่กัญญพัฒน์อินทผลัมภูพานนะครับ
โอ้ ครับผมติดต่อมันได้นะครับผม
ครับ ติดต่อมีช่องทางติดต่อที่หน้ากล่องครับ
ครับผม นี่ครับผมช่องทางติดต่อเพิ่นนะครับ นี่นะครับ ผมงามๆสวยๆเลยนะครับนี่ สวยจริงครับผมนี่ เบิ่งเอาเลยครับ มาฝากแวะเขามาได้นะครับ เขามากับติดต่อเพิ่นได้นะครับเขามาชมสวนได้นะครับ
เดี๋ยวยินดีต้อนรับครับ
นี่ครับ ทุกคน สวยงามนะครับ ถ้าเป็นหมากร่วงเนี่ยสิก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับทุกคนนะครับ
แม่นครับ
ถ้าเป็นหมากร่วงสิก็อีกราคาหนึ่ง
คัดให้ครับ
บ่ได้แม่นหมากเสียได้ครับแค่แบบ
พ่อแม่ครับ
มันร่วงออกจากช่อนะครับ มันร่วงออกจากช่อนะครับแต่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งถ้ามันร่วงออกจากช่ออย่างนี้ครับ ทุกคน นี่ครับมาครับเดี๋ยวจะพาชมสวนเพิ่นนะครับบ้านนี้
ไปเลยครับเป็นลักษณะนี้
ครับผมมาชมเบิงนะครับสำหรับวิธีการตัดอินทผลัมนะครับ ผม นี่นะครับเปิดถุงออกมานะครับ
อ๋อกำลังออก
ผม นี่นะครับ ตัดออกจากต้นใหม่ๆเลยนะครับ ต้องห่อไว้นะครับ เวลามันตกลงไปมันยังสิบ่เสียหายมันบ่ครับนี่ก่อนตัดนะครับ
ประมาณนั้นครับ
ก็ต้องเปิดทดสอบเบิ่งว่า มันเป็นจังใดมันพอเก็บบ่แม่นบ่ครับหรือเฮานับมือบ่ครับนี่
นับมือก็มีส่วนครับแล้วก็เฮาต้องมาเบิ่งเฮาต้องเช็คเบิ่งด้วยตาเฮา
แม่นบ่ครับนับมือมันก็บ่ชัวร์เนาะ
อยู่แล้ว ชิม แม่นบ่ชัวร์ครับ นับมือหัน150มื้อสามารถตัดขายได้ครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ต้อง ชิมเบิ่งก่อนครับก่อนสิตัด
อ๋อครับนี่ ตัดก็ใส่กรรไกรตัดกิ่งนะครับถ้าเป็นรุ่นน้านะครับ แต่ป่านนั้นก็แทบจะบ่ขาดนะครับทุกคนนะ20 กว่าโลนะครับมาผู้เดียวบ่ได้นะครับต้องสองครับสำหรับการตัด ทั้งสวนนี่เขามีจักต้นพ่อ
100ครับ
100 ต้น
ครับ
นะครับ100 ต้นนะครับปลูกมาจักปีแล้วครับพ่อเนี่ย
ว่ามันก็ มัน5-6 ปีแล้วก็ปลูกมา
โอ้ผลผลิตนี่เริ่มออก
แล้ว เริ่มเก็บผลผลิตนี่
6-7 ปี
ครับ
โอ้ก็แสดงว่าสวนนี่เกือบ10แล้วแม่นบ่ครับหรือ10กว่าแล้วครับ
ประมาณนี้แหละครับ
เกือบ10กว่านะครับ
เพราะว่าปลูกมาก็2 ปี 9 เดือนมันออกผลผลิต
เอาง่ายๆ3 ปีเต็มเนาะครับเนาะ
แม่นครับ3
ขวบปีที่3ปุ๊บได้เก็บผลผลิตนะครับผม
แม่น ออก
อันนี้ของเฮานี่จำหน่ายทั้ง ต้นพันธุ์นำแม่นบ่ครับ
มีครับต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์ก็มีจำหน่ายนะครับผม แล้วก็ทั้งจำหน่ายทั้งผลผลิตทั้งต้นพันธุ์นะครับนี่ครับบรรยากาศสวนเพิ่นร่มรื่นนะครับได้2ตัวได้ครับทุกคนเลี้ยงงัวทั้งไตน้ำนะครับผม ตัวกำจัดหญ้าได้ขี่ได้ยังใส่น้ำนะครับสำหรับงัว คุ้มค่านะครับเนื้อที่จักไร่นี่พ่อ
4 ไร่
โอ้ผลผลิตปีนี้ประมาณเท่าใดครับ คาดการ
ปีนี้ประมาณ700 จันนี่แหละครับ
700 จัน
ครับ
เขาเพิ่นเอิ้นเป็นจันนะครับจันหนึ่งก็คือจะประมาณจังซี่ครับนี่เขาเรียกจันครับนี่
จันหนึ่ง
จัน700 จัน700 จันจันละ10 กิโล คูณเอานะครับทุกคนจะได้เงินเท่าใดนะครับผมมาบวกให้นะครับฝากทุกคนไปคูณเบิ่งนะครับนี่สำหรับรายได้นะครับผมในการทำสวนแต่ละอันแต่ว่าบ่พูดถึงนะครับค่าใช้จ่ายนะครับเอาแต่รายได้มันจึงมีกำลังใจในการเฮ็ดนะครับ ครับผมการเกษตรนะครับมีขาดทุนมีกำไรนะครับทุกคนแต่ทำด้วยใจรักนะครับ มันจะประสบความสำเร็จนะครับ มาเบิ่งวิธีการคัดนะครับ อันนี้คัดออกจังไดครับเนี่ย
เอาลูกเขียวออก
ได้ครับขอเบิ่งนะลูกเขียว นี่ยังบ่เหลียงพ่อบ่ครับเนี่ย
ยังค่ะ
ยังครับแต่ว่ากินคือกินได้คือกันครับ
แต่กินได้คือกันค่ะ แต่ก็เลือกออกให้เพิ่นค่ะ
อ๋อ โอ้ครับถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็จะรับไปเป็นช่อจังซี่เลยแม่นบ่ครับนี่
ถูกต้องครับแล้วก็ไปซอยขาย
โอ้ แล้วก็ไปซอยขายนะครับเป็นช่อเพิ่นก็จะส่งนี่ครับออกมาจากถุงจังซี่นะครับนี่เป็นช่อพี่เพิ่นก็จะส่งขายจังซี่ครับนี่ครับทุกคนห่อผ้ามุ้งให้จบเจียเลยนะครับนี่
ครับ
เป็นมุ้งเป็นพลาสติกนะครับเป็นร่อง นี่ครับกันแมลงกันหยังนี่ครับนี่สำเร็จพร้อมส่งนะครับนี่ พั่วหนึงนี่ประมาณจักกิโลกว่าครับ
10 กิโล
10 กิโลนะครับ
10 กิโลขึ้น
ครับ10 กิโล
12 ก็มี
เฉลี่ยที่ 10 ครับ
12ก็มี บานนี้ก็จะมาคัดนะครับหน่วยเสียจังสีครับออกนี่ครับนี่ทุกคนนี่
มันจะแล้วแต่
มันจะมีหน่วยเสียหน่วยเขียวนะครับเพิ่นก็จะมาคัดออกนะครับ นี่แหละครับ10กิโลโอ้ถ้าไร่ละพันเกือบ2,000นะครับเนี่ย
<laughs> แม่นอยู่ครับถ้าขายส่ง
เกือบ 2,000นะครับ
ละปี
ก็สุดๆแล้วเนาะครับเนาะ19โลนี่ครับผมวิธีการห่อนะครับนี่แหละครับการห่อ
แม่น หนักเลยครับหนัก
บางสวนก็สิได้
กว่าจะได้ขาย
25 โล
ครับมาชิมผลผลิตเพิ่นกันนะครับเบิ่งครับทุกคน เป็นตาแซ่บแห้งนะครับ นี่นะครับ เคยเห็นแต่ของภาคอื่นของอีสานบ้านเฮาสกลนครนะครับอำเภอภูพานกับบ่แพ้กันนะครับ หวานกรอบนะครับผมอันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยังพี่
พันธุ์บาฮีครับ
พันธุ์บะฮี
บาฮีเนื้อเยื่อครับ
บะฮีเนื้อเยื่อนะครับเนี่ย
ครับผม
ครับ ครับทุกคน